สวัสดีครับ วันนี้เรามา ที่เกาะเกร็ดนะครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เวลา 7:50 นะครับ ออกจากบ้านมาตั้งแต่ประมาณ 7:30 นะครับ 7:30 นะครับผม ตอนนี้ก็มาจอดรถที่ลานวัดนะครับ ค่าจอดรถ 30 บาทเท่านั้นนะครับ ระหว่างทางก็มีที่ให้ทำบุญด้วยนะครับผม ทางเดินสวยมากอะนะฮะเป็นปูนแล้วก็ทาสีฟ้าเลยนะ เราอยู่ที่วัดสลักเหนือครับผมก็จอดรถ บริเวณหน้าวัดนะครับ ที่จอดรถไม่ค่อยเยอะนะครับผมนะฮะยังไงต้องรีบมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือครับ ดูทางเดินเนี่ยอย่างก็เดินบนน้ำเลย สีฟ้าเลย ท้องฟ้าก็สวยวันนี้นะครับ อากาศปลอดโปร่ง มีแนวโน้มไปทางร้อนนะฮะ <laughs> ดูฟ้าเลยโห ฟ้ามากเลย อ๋อเปิด6:30ดีนะเราไม่มาตั้งแต่เช้านะ เปิด6:30ปิด3 ทุ่ม ระวังทาง โอ้มีของขายด้วยครับ มีหมวกด้วยนะสำหรับ นะท่านที่ นะกลัวร้อนนะครับ หมวกไหม
20 บาท
ไหนครับอ๋อ หมวกฟาง เอาหมวกไหมล่ะ20 บาทไหม ใส่ไหมแต่มันไม่ได้กันนะเด็ก มันต้องใหญ่ๆ อยู่ที่ศาลาดวงมณี3นะครับ โอ้นี่ทำใหม่นะครับเป็น ศาลารอเรือนะครับผม เดี๋ยวเรารอเรือนะครับเรืออยู่ฝั่งนู้นนะครับผม โป๊ะท่าเทียบเรือโดยสารบริเวณวัดสนามเหนือครับผม ทุกคนต้องมาขึ้นเรือตรงนี้นะครับ เรือมาแล้วเรือมาแล้ว โอ้เป็นโป๊ะที่สวยมากเลยนะทาสีนะฟ้าครามเลยครับ ไป ขึ้นเรือกันดีกว่านะครับผม เรือออกแล้วนะครับ ข้ามเรือไวมาก ถึงแล้วนะครับใช้เวลาข้ามเรือประมาณ1 นาทีนะฮะ เราถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ข้ามเลย สวัสดีเกาะเกร็ดนะครับ ค่าเรือเท่าไม่รู้อดใจไปก่อนนะ ค่าเรือเท่าไหร่ครับ คนละ3 บาท ถึงแล้วครับเรามีเรือนำเที่ยวด้วยนะครับเรือนำเที่ยวเกาะเกร็ดนะครับวันไปบ้านทำผ้าบาติกไปไหว้พระวัดบางจากไป หมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาใช้เวลา1 ชั่วโมง 20 นาที ผู้ใหญ่90 บาทเด็ก50 บาทนะครับ ดูแปลกๆตาไป ดูโล่งๆไป เรามาถึงที่เกาะเกร็ดแล้วนะครับรู้สึก เหมือนแปลกตาไปนะเหมือนสะอาดขึ้นเหมือนโล่งๆขึ้นนะฮะ ก็ทำดีมากเลยนะปูหญ้าเทียม สวย นึกว่าไข่กระทะ ทำบุญไหม เท่าไหร่ครับหล่อเทียนใช่ไหมอ๋อ ตอนนี้อยู่ที่วัดปรมัยยิกาวาสนะฮะ โอ้ สวยเลย
เราของขายไปไหน
น่าจะข้างใน เดินตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในเนาะ เดี๋ยวพาไปดูเจดีย์เอียงนะครับเพื่อนๆ นี่อยู่ตรงนี้ข้างหน้านะครับ ชื่อเจดีย์เป็นพระเจดีย์มุตาวนะครับผมวัดปรมา ยิกาวาสนะครับผมวรวิหารนะฮะ มาที่นี่ก็ อย่าลืมมานะฮะไหว้ขอพรนะครับที่เจดีย์มุตาวนะครับผม เจดีย์ท่านจะเอียงๆนะครับผม นะเอียงมานานแล้วแล้วก็เอียงประมาณนี้มันก็ไม่ล้มแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับเจดีย์เอียงเห็นได้ชัดเลยฮะ เดี๋ยวพาไปดูที่เขาขายของกันนะครับผม ถึงแล้วครับ หมู่บ้านโองอ่าง ตำบลเกาะเกร็ดนะครับ ทางไหนนี้ก็จะเป็นของขายนะครับ ตอนนี้เวลา 8:15 นะครับผม เรามาเช้าไปหรือเปล่า 8:15 นะครับ เหมือน เราจะมาเช้าไปนะฮะร้านยังไม่ค่อยเปิดเลย ตรงนี้มีร้านค้าด้วยครับ
อ้าว ไปคนเดียวเหรอคะ
ยังไม่ค่อยมี ร้านค้าครับ เช้าไปเช้าไป
ชาเย็นไหมคะกาแฟเย็นกาแฟเย็นชาเย็น
ได้ เอากาแฟเย็นแก้วหนึ่งครับ
เย็นได้
กาแฟ นี่กาแฟเย็นก็ได้ครับ
ไม่ป่าหรอกค่ะ ในกาแฟเย็นของน้องนะคะ
ผมมาเช้าไปไหมครับ อ๋อ
หน่อยค่ะ
ร้านเปิดเต็มน่าจะประมาณ 11 โมง 10 โมง 11อ๋อสายๆครับ ครับ แต่ที่นี่ปิดไม่มืดใช่ไหมครับพี่
ก็5 โมงเย็นเริ่มวาย
5 โมงกี่เอาเริ่มวายแล้ว ผมเห็นมีเรือเขียนว่า
เรือจะหมด
ลำสุดท้าย3 ทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
ครับ
เลยเวลาเหมา
อ๋อ ต้องเหมาได้ อ๋อ มีเรือตลอดอยู่แล้วนะพี่นะ
ใช่ครับ
เขายังไม่เปิดเลยซอยนี้ วันนี้เรามาเช้าไป นะครับ ก็ท่านที่มาก็ มาถึงนี่สัก 10 โมงก็ได้นะครับผม 10 โมง 11 โมงนะฮะร้านน่าจะเปิดครบแล้วครับผม นี่ยังไม่เปิดเลยฮะสองฝั่ง แต่จริงก็ไม่เช้าไปนะ8 โมงครึ่งแล้วนะฮะ ก็ถือซะว่ามาดูแม่ค้าตั้งร้านนะครับ <laughs> ในช่วงเช้า เดี๋ยวมานั่งรอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ สักครึ่งชั่วโมงนะฮะผมว่าตลาดยังไม่เปิดเลยครับตลาด เดินผ่านมาแม่ค้าบอกน่าจะประมาณสัก 10:30 นะฮะ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว นะรอตลาดเปิดนะครับเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศตลาดให้ดูนะครับ อากาศน่าจะร้อนสังเกตหน้าเป็ดนะฮะ หน้าเป็ด ไม่ไหวแล้ว วัดเสาธงทองนะครับ ชื่อเดิมชื่อว่าวัดสวนหมากนะครับเป็นวัดโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาสร้างโดยชาวมอญนะครับที่ย้ายมาอยู่เกาะเกร็ด นะในสมัยอยุธยานะครับผม เดิมมีต้นหมากขึ้นอยู่เต็มจึงเรียกว่าสวนหมากอ๋อนะครับ องค์นี้เป็นเจดีย์ ทรงมะเฟืองนะฮะที่ดูเมื่อกี้นะครับ โอ้สวยมากเลยนะฮะ มีลายปูนปั้นนะครับแล้วก็โอ้เป็นทรง เหมือนเป็นผลมะเฟืองเลยครับผม นี่ใหญ่มากนะครับ องค์นี้เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำนะครับ แล้วก็ นะฮะตรง ด้านหลังนะครับเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้12เดี๋ยวให้พี่ตามไปก็ได้ครับ <laughs> นะเดี๋ยวผมให้พี่เขานำไปชมนะครับน้ำหยดจากเสมา
3 ปี
แล้ว น้ำมาจากไหนครับพี่
หยดเอง
หยดเอง อ๋อ
ผมขอก่อนเลยนะ
โอ้ หยดมาแล้วเหมือนกับเป็นในถ้ำเลยครับพี่
ใช่
ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับผมโอ้นะ
หยดมาก่อนโควิด แล้วก็โควิด ก่อนโควิดอ่ะผมจำไม่ได้ว่ามัน
อันนี้ก็ขึ้นมาอย่างนี้เหรอพี่
ใช่
แล้วหยดมาจากไหนนะพี่นะ
ใช่
โอ้ศักดิ์สิทธิ์ Amazing นะครับพี่
วิธีการหยดนี่ไม่ได้หยดน้อยนะถ้าหยดน้อยจะไม่เป็นแบบนี้
ครับ ใช่ครับหยดตลอดเลยครับพี่
ครับ
เหมือนเป็นน้ำมนต์นะครับพี่
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมรอหยดหนึ่ง
ต้องทำอย่างนี้
<laughs> ครับ
แล้วแตะขึ้นไปค่อยๆแตะขึ้นไปมันจะได้ไม่หัก
ใช่ครับพี่ ครับ
ทุกทีเขายาวมานี่เลยนะ
ครับ
ยาวมายันนี่เลย
อ๋อหักเหรอพี่
ผม ว่าจะหาวิธีการปิดแต่ว่ามันเป็นเสมา มันก็เลยทำอะไรลำบาก
อืม
นะครับ
อืมครับ
แต่ว่าก็ทนมือไม่ได้ก็เหลือหัก
ครับ
ครับ
นี่เป็นน้ำเหรอครับพี่
น้ำ
เป็นเหมือน
อันนี้ไม่น้ำแต่เนี้ยน้ำถ้าจะเอาต้อง
อ๋อ
ช่วงนี้เขาหยดน้อยหน่อยทุกทีเขาหยดแบบแมะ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 
อันนี้ก็คือน้ำเหรอพี่
หิน
หยดมาเป็นหินเลยเหรอพี่
ใช่
โหไม่น่าเชื่อนะครับ
หยดมาประมาณ3 ปีต้องก่อนโควิดหน่อย
แต่เมื่อก่อนพี่ก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะเอ๊ะทำไมถึงหยดใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับพี่อันนี้ครับขอบคุณมากครับนี่กำลังหยดเลยครับ
ครับผม
ตรงนี้เป็นน้ำมนต์นะครับนะหยดมา3 ปีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะรอ นะครับ หยดยังหยดยัง
แพ้เหงื่อนะคะ น้องหน้ามันด้วยเป็นสิวด้วยนะคะ ตัวนี้ก็
เพื่อนนำโชคเหรอ นี่ข้าวแช่ ชุดละ100
เมี่ยงคำอร่อยพี่สาวใบทองหลางใบชะพูมีครับแมนยูเมี่ยงคำไหมลูก เมี่ยงคำครับ ใบทองหลางแม่ใบทองหลางมีกีบบัวมีแน่ ที่นี่น้ำเมี่ยงคำอร่อยจ้าแวะชมแวะทานได้เลย
ใช่
นี่เป็นที่นะ
เดินด้านในได้นะครับ
โอเค
แทงก่อนอันอ่ะ ไม่มีผล
เนาะสวยนะ
เขาทำจากอะไรอะเปเปอร์มาเช่
ใช่
ปูนปั้น
อืม มีขนมไทยโบราณนะครับ นี่นะครับ มีทองเอก มีจ่ามงกุฎมีอรัวมีกลีบลำดวน มีข้าวตู เข้าไปดูกัน อือฮึ สวัสดีครับพี่ พี่สวัสดีครับ <laughs> นี่เป็น signature เลยครับพี่
ครับใช่ครับ
<laughs>
ตาลแท้นะคะ หวานน้อยนุ่มนานขนมตาลขนมกล้วยสด
ด่าน้องรุมกันด่าน้อง แล้วคนก็ไปเม้นว่ามันคือมะละกอ
ในอะไรนะแฟนเพจ
ขึ้นจากเรือนะคะสำหรับค่าโดยสารนะคะนำบนศาลานะคะคนละ3
ครับ
บาท
คนละ3 บาท
มีเกรดเตรียมเกรดเลยนะที่เป็นแบงค์ที่ต้องชอนและควรนักท่องเที่ยวนะคะแจ้งด้วยนะคะ3 จุดรอบนอกนะคะ แวะที่บ้านท่าบาติกนะคะ แวะตลาดน้ำนะคะ วัดสางนะคะ
ต้นไม้
จอดแวะไหว้พระนะคะ ที่วัดบางจากนะคะนั่งเรือเที่ยวรอบเกาะเกร็ดกับเรานะคะสำรองจบ8:30 33ได้จ้ะได้ สแกนได้เลยนะคะสแกนได้เลยนะคะเดินนำเที่ยวรอบเกาะนะคะจองตั๋วเรือได้นะคะ แนะนำใช่จ้ะมาสักบ่ายโมง 15มาเจอกันนะคะได้ค่ะตรงนี้ค่ะเรือนำเที่ยวรอบเกาะเกร็ดนะคะ เราเปิดให้บริการนะคะ เฉพาะวันหยุดเท่านั้นนะคะ รอบนี้เป็นรอบ 13:30 นนะคะเราเหลืออีก2 รอบเท่านั้นนะคะสำหรับเรือพาเที่ยวรอบเกาะนะคะ
ได้
มาแล้วไม่อยากให้พลาดในการนั่งเรือเที่ยวรอบเกาะเกร็ดของเรานะคะ เพราะว่าเกาะเกร็ดเป็นเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะนั่งเรือรอบเกาะเพื่อเฉพาะวันหยุดนะคะ
ได้ครับ ตอนนี้เวลา 11:30 น.นะครับ กลับแล้วนะครับ เดี๋ยว รถจอดตรงไหนเอ่ย ออกได้ไหมเอ่ย อ๋อขยับหน่อยนึง